สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่กองสิมาอ่อมไก่ใส่เส้นจ้ะพี่น้อง อ่อมไก่บ้านเฮาจ้ะใส่เส้น มีไก่บ้านเฮาน่ะไก่บ้านสับเป็นชิ้นๆจ้ะพี่น้อง ตะไคร้ ตำพริก ตะไคร้ แล้วก็หอมแดงจ้ะพี่น้อง แล้วก็เอาลงใส่กัน ใบมะกรูดแม่กองสิฉีกเป็นชิ้นๆจ้ะ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแม่กองตักตวงเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้ะ น้ำปลาร้า ใส่ผงนัวจ้ะพี่น้อง ผงนัวลงไป แล้วก็เหยาะน้ำลงนิดนึง คั่วซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาต้องคั่วซะก่อน ใส่ลูกโดดนำจ้ะพี่น้อง คั่ว คั่วเพิ่นไปสักพักก่อนจ้ะ ใส่มะเขือเทศให้มันเป็นสีสันจักหน่อยจ้ะ หลังจากที่เฮาคั่วไปสักพักพี่น้อง เฮาก็เพิ่มน้ำเลยจ้ะ เพิ่มน้ำลง กะปริมาณเอาจ้ะว่าให้น้ำมันท่วมตอนไก่ แล้วเฮาก็ค้างไปสักพักเนาะจ้ะเนาะ ให้ไก่มันเปื่อยกว่านี้ก่อนจ้ะ ให้ไก่เพิ่นสุกเปื่อยๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วเฮาก็มาเอาเส้นใส่ทีหลังจ้ะพี่น้อง ปิดฝาไว้ให้ไก่มันเปื่อยจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หม้อเดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้วจ้ะ แต่ว่าไก่เพิ่นยังบ่เปื่อยปานใด เดี๋ยวรอให้ไก่เปื่อยอีกจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แม่กองลืมบอกไปว่าแม่กอง ใส่ ผงปรุงรส ฟ้าไทยนำเด้อจ้ะพี่น้อง ผงปรุงรสสำเร็จรูปฟ้าไทยนำ เหยาะใส่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจั่ง เอาเส้นลงเนาะพี่น้องเนาะ รอให้ไก่เปื่อยก่อนจ้ะ เดือดเต็มที่แล้วจ้ะ เดี๋ยวเราเอาเส้นลงเลย เอาเส้นลงกันเลยจ้ะพี่น้อง เส้นแม่กองแช่น้ำไว้ แม่กองใส่สำหรับเส้นแห้งจ้ะแช่น้ำไว้ก่อน แล้วก็ ต้นหอมผักชีเราก็เอ้ยบ่แม่น หอมบั่วจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปนำกันเลยจ้ะ หยิบยาก <laughs> จ้ะ ต้นหอมกับวุ้นเส้นเราใส่ลงไปนำกันเลยสักพักเราก็ ยกได้จ้ะพี่น้อง ยกลง ตักเสิร์ฟได้เลยจ้ะพี่น้อง ซิมรสได้จ้ะตามใจชอบเลยจ้ะพี่น้องเด้อเพิ่มรสได้ตาม รสไผรสมันจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ อ่อมไก่ใส่วุ้นเส้นแม่กอง เฮ็ดง่ายๆบ้านๆเฮาจ้ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้าพี่น้องอ่อมไก่ใส่วุ้นเส้น แบบบ้านๆง่ายๆจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กองเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้ะพี่น้อง แม่กองสิฟ้าวเอาอ่อมไก่ไปส่งพ่อใหญ่เลาก่อนจ้ะพี่น้อง ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง จักหน่อยเส้นสิอืดก่อนจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า